สวรรค์6ชั้น สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง จาตุมมหาราชิกา หรือ จตุมหาราชิกา เป็นที่อยู่ของเทพยดาชาวฟ้า มีท้าวมหาราชสีพระองค์ปกครอง คือ ท้าวธตรัฐมหาราช ท้าววิรุฬหกมหาราช ท้าววิรูปักมหาราช ท้าวเวสสุวรรณมหาราช หรือท้าวกุเวร อายุ 5,000 ปี หรือ 9 ล้านปีมนุษย์ บุรพกรรมเมื่อเป็นมนุษย์ ชอบทำความดี สันโดษ ยินดีในของของตน ชักชวนให้ผู้อื่นประกอบการกุศล ชอบให้ทาน ในการให้ทานเป็นผู้มีความหวังให้ทาน มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ทาน มุ่งการสั่งสมให้ทาน ให้ทานด้วยความคิดว่า เราตายแล้วจะได้เสวยผลแห่งทานนี้ และเป็นผู้มีศีล สวรรค์ชั้นที่สอง ตาวติงสา หรือดาวดึงส์ ที่เรียกว่า ไตรตรึงหรือดาวดึงส์ เป็นเมืองใหญ่มี 1,000 ประตู มีพระเกศจุฬามณีเจดีย์ มีไม้ทิพย์ชื่อ ปาริชาตกัลปพฤกษ์ สมเด็จพระอมรินทราธิราชเป็นผู้ปกครอง อายุ 1,000 ปีทิพย์ หรือ 36 ล้านปีมนุษย์ บุรพกรรมเมื่อเป็นมนุษย์ มีจิตบริสุทธิ์ ยินดีในการบริจาคทาน ในการให้ทาน เป็นผู้ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ ไม่มีการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่า ตายแล้วเราจะได้เสวยผลทานนี้ แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า การให้ทานเป็นการกระทำดี งดงามด้วยพยายามรักษาศีล ไม่ดูหมิ่นผู้ใหญ่ในตระกูล สวรรค์ชั้นที่สาม ยามา เป็นที่อยู่ของเทพยดา ผู้มีความสุขอันเป็นทิพย์ มีท้าวสุยามเทวราชเป็นผู้ปกครอง อายุ 2,000 ปีทิพย์ หรือ 144 ล้านปีมนุษย์ บุรพกรรม เมื่อเป็นมนุษย์มีจิตบริสุทธิ์ พยายามสร้างเสบียงไม่หวั่นไหวในการบำเพ็ญกุศล ในการให้ทาน เป็นผู้ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่าการให้ทานเป็นการกระทำที่ดี แต่ให้ทานด้วยความคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา เราก็ควรทำให้เสียประเพณี มีจิตขวนขวายในพระธรรม ทำความดีด้วยใจจริง สวรรค์ชั้นที่สี่ ตุสิตาหรือดุสิต เป็นที่อยู่ของเทพเจ้า ผู้มีความยินดีแช่มชื่นเป็นนิจ มีท้าวสันดุสิตเทวราชปกครอง อายุ 4,000 ปีทิพย์หรือ 576 ล้านปีมนุษย์ บุรพกรรม เมื่อเป็นมนุษย์มีจิตบริสุทธิ์ ยินดีมากในการบริจาคทาน ในการให้ทาน เป็นผู้ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ทาน ไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่า บิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้ เคยทำมา เราไม่ควรทำให้เสียประเพณี แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า เราหุงหากิน แต่สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลาย ไม่ได้หุงหากิน เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้ไม่หุงหากิน ย่อมเป็นการไม่สมควร ทรงศีล ทรงธรรม ชอบฟังพระธรรมเทศนา หรือเป็นพระโพธิสัตว์รู้ธรรมมาก สวรรค์ชั้นที่ห้า นิมมานรตีหรือนิมมานรตีภูมิ เป็นที่อยู่ของเทพเจ้า ผู้ยินดีในกามคุณอารมณ์ ซึ่งเนรมิตขึ้นมาตามความพอใจ มีท้าวสุนิมมิตเทวราชปกครอง อายุ 8,000 ปีทิพย์หรือ 2,304 ล้านปีมนุษย์ บุพกรรม เมื่อเป็นมนุษย์ มีจิตใจบริสุทธิ์ ยินดียิ่งในการบริจาคทาน ในการให้ทาน เป็นผู้ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตใจผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ ไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่า เราหุงหาได้ แต่สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลาย ไม่ได้หุงหากิน เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ ผู้ไม่หุงหากิน ย่อมเป็นการไม่สมควร แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า เราจักจำแนกแจกท่านเช่นเดียวกับฤาษีทั้งหลายในกาลก่อน ประพฤติธรรมสม่ำเสมอ พยายามรักษาศีลไม่ให้ขาดได้ มีใจสมบูรณ์ด้วยศีล และมีวิริยะอุตสาหะในการบริจาคทานเป็นอันมาก เพราะผลวิบากแห่งทานและศีลอันสูงเท่านั้น จึงอุบัติเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ได้ สวรรค์ชั้นที่ 6 ปรนิมมิตวสวัตตี เป็นที่อยู่ของเทพเจ้า ซึ่งเสวยกามคุณอารมณ์ แบ่งเป็นฝ่ายเทพยดา มีท้าวปรนิมมิตเทวราชปกครอง กับฝ่ายมารมีท้าวปรนิมิตวสวัตตี มาราธิราชเป็นผู้ปกครอง อายุ 16,000 ปีทิพย์ หรือ 9,216 ล้านปีมนุษย์ บุรพกรรม เมื่อเป็นมนุษย์ มีจิตบริสุทธิ์ อุตสาห์ก่อสร้างของการกุศลให้ยิ่งใหญ่เป็นอุกฤษ อบรมจิตใจสูงส่งไปด้วยคุณธรรม เมื่อจะให้ทานรักษาศีลก็ต้องบำเพ็ญกันอย่างจริงๆ มากไปด้วยความศรัทธาปสาทะอย่างยิ่งยวดถูกต้องในการให้ทาน เป็นผู้ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งการให้ทานแล้วให้ทาน ไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่าเราจักเป็นผู้จำแนกแจกทาน เช่นเดียวกับฤาษีทั้งหลายในแต่กาลก่อน แต่ให้ทานด้วยความคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้ จิตของเราจะเลื่อมใส และจะเกิดความปลื้มใจและโสมนัส เพราะวิบากแห่งทานและศีลอันสูงส่งยิ่งเท่านั้น จึงอุบัติเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ได้ ขอกราบอนุโมทนาสาธุ สาธุ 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 อนุโมทามิ